ค่ะวันนี้นะคะเรามาเจอกันกับครูนิดนะคะ ในรายวิชาเคมีหนึ่งรหัสวิชาวสามศูนย์สองสองหนึ่งนะคะ ซึ่งวิชาเคมีหนึ่งนี้เราจะเรียนกันในแผนการเรียนวิทย์คณิตระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะคะ ซึ่งเรื่องแรกเลยที่เราจะเรียนก็คือเราจะเรียนกันเรื่องแบบจำลองอะตอมนะคะ ซึ่งแบบจำลองอะตอมจะมีทั้งหมดอยู่ห้าแบบด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแต่ละแบบมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อ่าซึ่งอันนี้คือลักษณะของโครงสร้างอะตอมนะคะ เนื่องจากอะตอมมีขนาด เล็กนะคะที่แม้แต่เครื่องมือที่ทันสมัยในปัจจุบันก็ยังไม่สามารถที่จะทำให้เรามองเห็นถึงระดับอะตอมได้ ดังนั้นในรูปของอะตอมที่เราจะเห็นว่ามีอิเล็กตรอนวิ่งล้อมรอบนิวเคลียสนะคะ เป็นเพียงแบบจำลองอะตอมที่มาจากการทดลองทางวิทยาศาสตร์เท่านั้น โดยวิวัฒนาการของแบบจำลองอะตอมมีดังนี้ ซึ่งจอห์น ดอลตันนะคะ เป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษคนแรกนะคะที่เสนอเกี่ยวกับแบบจำลองอะตอม ซึ่งดอลตันบอกว่าอะตอมมีลักษณะเป็นทรงกลมตัน ไม่สามารถแบ่งแยกหรือทำลายได้อีกนะคะ ซึ่งอะตอมของธาตุชนิดเดียวกันนี้จะมีคุณสมบัติที่เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่นอะตอมของโซเดียมก็จะมีลักษณะที่เหมือนกัน แต่ถ้าอะตอมของธาตุต่างชนิดกันก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกัน แต่ธาตุต่างชนิดกันสามารถรวมตัวกันเกิดเป็นสารประกอบได้ ยกตัวอย่างโซเดียมกับคลอรีนนะคะ เมื่อรวมตัวกันจะเกิดเป็นสารประกอบโซเดียมคลอไรด์นั่นเอง ซึ่งดอลตันเป็นนักวิทยาศาสตร์คนแรกที่เสนอเกี่ยวกับ รูปร่างของอะตอมหรือแบบจำลองอะตอม โดยแบบจำลองอะตอมของเขาจะมีลักษณะที่เป็นทรงกลมตันนะคะ ไม่สามารถแบ่งแยกหรือทำลายได้ นักวิทยาศาสตร์ท่านต่อมานะคะที่เสนอเกี่ยวกับ แบบจำลองอะตอมก็คือทอมสันนะคะ ซึ่งทอมสันเขาได้ทำการทดลองเกี่ยวกับการนำไฟฟ้าของแก๊สในหลอดรังสีแคโทด โดยบอกว่าเมื่อความดันต่ำและศักย์ไฟฟ้าสูงนะคะ แก๊สสามารถนำไฟฟ้าได้ และตอนนี้นะคะเป็นภาพการทดลองของทอมสันนะคะ เพื่อที่จะศึกษาการนำไฟฟ้าของแก๊สในหลอดรังสีแคโทด โดยเขาใช้รังสีหลอดรังสีแคโทดต่อเข้ากับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่มีความต่างศักย์สูง แล้วสูบอากาศออกให้หมดนะคะ ให้มีความดันต่ำก็ให้เป็นสุญญากาศภายในหลอดนี้ โดยอันนี้เขาจะเรียกว่าหลอดรังสีแคโทดนั่นเอง ค่ะ จากภาพการทดลองของทอมสันนะคะ เขาบอกว่า เมื่อลดความดันในหลอดแก้วให้ต่ำมากๆนะคะ จนเกือบเป็นสุญญากาศจะมีจุดสว่างเกิดขึ้นบริเวณศูนย์กลางของฉากเรืองแสงนะคะ ในที่นี้เขาจะต่อขั้วแคโทด ขั้วแอโนด แล้วก็ฉากเรืองแสงไว้ด้านหลังหลอด จากนั้นปล่อยกระแสไฟฟ้าที่มีความต่างศักย์สูงผ่านเข้าไปในหลอด ปรากฏว่าเมื่อปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าไป จะมีอนุภาคที่วิ่งจากขั้วแคโทดไปยังแอโนด แล้วไปกระทบที่ฉากเรืองแสงทำให้มีแสงสว่างเกิดขึ้นบริเวณฉากเรืองแสงนั่นเอง โดยที่เขาไม่รู้ว่าอนุภาคที่วิ่งจากขั้วแคโทดนั้นเป็นอนุภาคชนิดใด จากนั้นเขาได้ทำการทดลองเพื่อทดสอบ หาว่าอนุภาคที่วิ่งจากขั้วแคโทดผ่านไปยังแอโนดเป็นอนุภาคชนิดไหน ค่ะ หลังจากนั้นทอมสันได้ทำการเพิ่มขั้วไฟฟ้าเข้าไปในหลอดรังสีแคโทด เพื่อจะทดสอบสมมุติฐานที่ว่าอะตอมประกอบด้วยอนุภาคที่มีประจุ และต้องการทราบว่าเป็นประจุไฟฟ้าชนิดไหนจะเป็นบวกหรือเป็นลบนั่นเอง ผลปรากฏว่ารังสีแคโทดเบนเข้าหาขั้วบวกของสนามไฟฟ้า โดยเขาทำการต่อเหมือนเดิมแต่เพิ่มขั้วไฟฟ้าก็คือขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบไว้ในหลอดรังสีด้วย เพื่อทดสอบการเบนของรังสีแคโทดในสนามแม่เหล็ก จากนั้นเขาก็ปล่อยกระแสไฟฟ้าผ่านเข้าไปนะคะ ปรากฏว่ารังสีแคโทดจะเบนไปยังสนามแม่เหล็กเข้าหาขั้วเหนือ ผลการทดลองนี้จึงแสดงว่ารังสีแคโทดมีอนุภาคเป็นลบนั่นเอง โดยจะเรียกอนุภาคลบว่าอิเล็กตรอน โดยค่าประจุต่อมวลคงที่อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดหก คูณสิบยกกำลังแปด คูลอมบ์ต่อกรัมนั่นเอง ค่ะ ต่อมาโกลสไตน์นะคะ ซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันนะคะ ได้ดัดแปลงหลอดรังสีแคโทดใหม่นะคะ โดยดัดแปลงจากการทดลองของทอมสัน โดยที่เขาเจาะรูที่ขั้วแคโทดในหลอดรังสีแคโทด และพบว่าเมื่อผ่านกระแสไฟฟ้าเข้าไปในหลอดรังสีแคโทด จะมีอนุภาคชนิดหนึ่งเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงไปทิศทางตรงกันข้ามกับการเคลื่อนที่ของรังสีแคโทดที่ผ่านรูของขั้วแคโทดนั่นเอง ทำให้ฉากด้านหลังขั้วแคโทดเรืองแสงได้นะคะ โดยเขาเรียกรังสีชนิดนี้ว่ารังสีคาแนลนะคะ ซึ่งรังสีนี้จะเบนไปทิศทางตรงกันข้ามกับรังสีแคโทด ซึ่งแสดงว่ารังสีนี้ประกอบด้วยอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าที่เป็นบวก โดยอนุภาคที่เกิดขึ้นนี้เขาเรียกว่าอนุภาคโปรตอนนะคะ ก็คือมีประจุเป็นบวกนั่นเอง ค่ะ ต่อมาเราจะมาดูการทดลองของมิลลิแกนนะคะ ซึ่งมิลลิแกนนี้จะเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวชาวอเมริกานะคะ โดยเขาทำการทดลองเพื่อหาค่าประจุต่อมวลที่มีอยู่ในอิเล็กตรอนแต่ละตัว โดยการทดลองของเขานะคะก็คือ การทดลองคำนวณหาประจุของอิเล็กตรอนโดยใช้วิธีการหยดน้ำมันนะคะ เริ่มจากการพ่นน้ำมันเป็นละอองเม็ดเล็กๆ ให้ตกลงมายังแผ่นโลหะระหว่างแผ่นโลหะทั้งสองแผ่นโดยใช้รังสี X ไปน็อกกับอิเล็กตรอนที่หลุดออกมาจากอะตอมของแก๊สในอากาศนะคะ แล้วให้อิเล็กตรอนไปเกาะติดบนหยดน้ำมัน หยดน้ำมันบางหยดจะมีอิเล็กตรอนหยดเพียงแค่อนุภาคเดียวนะคะ บางหยดจะมีอยู่หลายอนุภาค จึงทำให้หยดน้ำมันมีประจุเป็นลบ หยดน้ำมันก็จะตกลงมาตามแรงดึงดูดของโลก จากนั้นเขาจะผ่านกระแสไฟฟ้า เข้าไปยังแผ่นโลหะทั้งสองแผ่น ทำให้เกิดสนามไฟฟ้าเกิดขึ้นด้านบนที่เป็นขั้วบวก ส่วนด้านล่างจะเป็นขั้วลบ หยดน้ำมันจึงเคลื่อนที่ตกลงมาอย่างช้าๆ จากนั้นทำการปรับค่าสนามไฟฟ้าให้เหมาะสมจนกระทั่งหยดน้ำมันนั้นหยุดนิ่ง ซึ่งแสดงหาค่าแรงไฟฟ้าที่มีเท่ากับแรงโน้มถ่วงของโลก จากนั้นคำนวณหาประจุออกมานะคะว่าอิเล็กตรอนจะมีค่าประจุต่อมวลเท่าใด โดยค่าประจุต่อมวลของอิเล็กตรอนนะคะ ประจุต่อมวลจะมีค่า หนึ่งจุดเจ็ดหก คูณสิบยกกำลังแปด คูลอมบ์ต่อกรัม ถ้าประจุของอิเล็กตรอนจะมีค่าอยู่ที่ หนึ่งจุดหกศูนย์ คูณสิบกำลังลบสิบเก้า คูลอมบ์ และมวลของอิเล็กตรอนจะมีค่า เก้าจุดหนึ่งศูนย์ คูณสิบยกกำลังลบยี่สิบแปด กรัมนั่นเอง อันนี้เป็นภาพจากการทดลองของมิลลิแกนนะคะ จากนั้นเราก็จะมาสรุปแบบจำลองอะตอมของทอมสันกันนะคะ ซึ่งจากที่ทอมสันทำการทดลองเกี่ยวกับการนำไฟฟ้าของแก๊สในหลอดรังสีแคโทด โดยทอมสันได้พบสองอนุภาคก็คืออนุภาคที่มีประจุเป็นบวกหรือเราจะเรียกว่าโปรตอน และอนุภาคที่มีประจุเป็นลบ เราเรียกมันว่าอิเล็กตรอนนะคะ โดยทอมสันให้นิยามแล้วก็ลักษณะของแบบจำลองอะตอมก็คือ อะตอมมีลักษณะเป็นทรงกลมตัน ภายในอะตอมนะคะมีประจุบวกแล้วก็ประจุลบกระจัดกระจายอยู่ภายในอะตอมนั่นเอง ในสภาวะที่เป็นกลางทางไฟฟ้า โปรตอนจะเท่ากับอิเล็กตรอนนะคะ มีการกระจัดกระจายของโปรตอนแล้วก็อิเล็กตรอนก็คือมีบวกกับลบกระจัดกระจายอยู่ภายในอะตอมนะคะ อันนี้เป็นการ สร้างแบบจำลองหรือขึ้นมาว่าภายในอะตอมมีบวกกับมีลบก็คือมีโปรตอนกับอิเล็กตรอนกระจัดกระจายอยู่ภายในอะตอมนั่นเอง ค่ะ ท่านที่สามที่เสนอเกี่ยวกับแบบจำลองอะตอมก็คือรัทเทอร์ฟอร์ดนะคะ ซึ่งรัทเทอร์ฟอร์ดก็ได้ทำการทดลองเกี่ยวกับการยิงอนุภาคแอลฟาไปยังแผ่นทองคำเปลวนะคะ โดยเรียกการทดลองนี้ว่าการกระเจิงรังสีแอลฟาของรัทเทอร์ฟอร์ดนะคะ ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะเป็นภาพการทดลองของรัทเทอร์ฟอร์ดนะคะ โดยการยิงอนุภาคแอลฟาไปยังแผ่นทองคำบางๆนะคะ แล้วใช้ฉากเรืองแสงที่เคลือบด้วยซิงค์ซัลไฟด์นะคะ ที่ทำเป็นโค้งให้ล้อมรอบแผ่นทองคำเพื่อตรวจจับอนุภาคของแอลฟา โดยที่อนุภาคแอลฟานั้นจะมีประจุเป็นบวก ส่วนใหญ่ก็คือสามารถวิ่งผ่านแผ่นทองคำเป็นแนวเส้นตรง แสดงว่าตรงที่มันวิ่งผ่านแผ่นทองคำนั้นภายในอะตอมต้องมีที่ว่างเป็นบริเวณกว้างอยู่นะคะ แต่มีอนุภาคส่วนน้อยที่เกิดการสะท้อนกลับเมื่อมาชนกับอนุภาคบริเวณตรงกลางของอะตอม แล้วก็มีส่วนที่น้อยสามารถเบนออกจากแนวเส้นตรง แสดงว่าตรงกลางของอะตอมน่าจะมีอนุภาคที่มีประจุบวก ที่มีมวลสูงกว่าอนุภาคแอลฟานะคะ เมื่ออนุภาคแอลฟาวิ่งเข้าไปจึงเกิดการเลี้ยวเบนออกมา อันนี้เป็นภาพลักษณะของการทดลองเนาะ ค่ะ เนื่องจากอนุภาคแอลฟามีประจุบวก เมื่อวิ่งผ่านแผ่นทองคำตรงนี้ บางส่วนสามารถวิ่งทะลุผ่านได้เลยเป็นแนวเส้นตรง บางส่วนที่เบนออกจากแนวเส้นตรง หรือส่วนน้อยที่สะท้อนกลับมานะคะ โดยการทดลองส่วนใหญ่นะคะ ฉากเรือนแสง โดยการทดลองส่วนใหญ่การเรืองแสงบนฉากที่อยู่บริเวณด้านหลังของแผ่นทองคำ ก็คือจะมีบางครั้งที่เกิดเรือนแสงบริเวณด้านข้าง และน้อยครั้งมากที่เรือนแสงบริเวณด้านหน้านะคะ โดยรัทเทอร์ฟอร์ดก็ได้เสนอแบบจำลองโดยที่บอกว่าอะตอมนะคะ จะมีตรงกลางก็คือมีนิวเคลียสอยู่ตรงกลาง ก็คือนิวเคลียสเป็นที่รวมของโปรตอนนะคะ อยู่กันหนาแน่นตรงกลางตรงนี้เขาจะเรียกว่านิวเคลียส ซึ่งมีขนาดเล็กมากนะคะ แต่มีมวลมาก และมีอิเล็กตรอนวิ่งล้อมรอบอะตอมนะคะ พื้นที่ส่วนใหญ่ของอะตอมจะเป็นพื้นที่ว่าง โดยที่มีนิวเคลียสอยู่ตรงกลาง และมีอิเล็กตรอนวิ่งล้อมรอบอะตอมต่อมาท่านที่สี่ที่เสนอแบบจำลองอะตอมนะคะ ก็คือนินโบ นินโบก็คือสรุปแนวคิดของเขา โดยนินโบบอกว่าอิเล็กตรอนจะวิ่งล้อมรอบนิวเคลียส ก็คือจะคล้ายๆกับวงโคจรของดาวเคราะห์ที่โคจรรอบดวงอาทิตย์นะคะ โดยเขาจะเสนอคล้ายๆกับ ของรัทเทอร์ฟอร์ดเมื่อกี้เลย แต่จะบอกว่า อิเล็กตรอนจะวิ่งล้อมรอบอะตอมเป็นลักษณะคล้ายๆกับการโคจรของดาวเคราะห์นั่นเองนะคะ แต่ละวงจะมีขนาดและพลังงานเฉพาะตัว โดยที่วงที่มีพลังงานต่ำสุดจะอยู่ใกล้นิวเคลียสนะคะ โดยอาจจะให้เป็นสัญลักษณ์ตัวอักษรภาษาอังกฤษหรือแม้แต่ตัวเลขระดับพลังงานที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไล่ออกมานะคะ โดยระดับพลังงานสูงจะอยู่ไกลจากนิวเคลียส โดยอิเล็กตรอนสามารถข้ามระดับพลังงานได้นะคะ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงพลังงาน สรุปง่ายๆก็คือมีนิวเคลียสอยู่ตรงกลาง และมีอิเล็กตรอนวิ่งล้อมรอบเป็นระดับชั้นพลังงาน พลังงานต่ำจะอยู่ใกล้นิวเคลียสที่สุด ส่วนพลังงานสูงจะอยู่จากนิวเคลียสไกลออกไป อันนี้เป็นลักษณะของแบบจำลองอะตอมของโบร์ แบบจำลองอะตอมสุดท้ายก็คือแบบจำลองอะตอมกลศาสตร์ควอนตัมก็คือหรือเรียกง่ายๆก็คือแบบจำลองอะตอมแบบกลุ่มหมอกนะคะ โดยกลุ่มหมอกก็คือบอกว่าอิเล็กตรอนเป็นได้ทั้งอนุภาคและพลังงาน ก็คือไม่สามารถระบุตำแหน่งที่แท้จริงได้ แต่ระบุได้ว่าเราจะพบอิเล็กตรอนบริเวณไหน ก็คือบริเวณไหนที่มีกลุ่มหมอกทึบ แสดงว่าจะมีโอกาสที่พบอิเล็กตรอนสูงมากกว่าบริเวณที่มีกลุ่มหมอกจางนั่นเองนะคะ บริเวณที่อาจพบอิเล็กตรอนเราจะเรียกตรงนั้นว่าออร์บิทัล แล้วก็ส่วนออร์บิทัลนั้นจะมีอยู่หลายรูปร่างก็คือ เอส พี ดี เอฟ ซึ่งเราจะเรียนใน หัวข้อต่อไปนั่นเอง ซึ่งจากการที่เราเรียนมาก็คือแบบจำลองอะตอมของเราจะมีทั้งหมดอยู่ ห้า แบบนะคะ ตั้งแต่วิวัฒนาการจากของดอลตัน ทอมสัน รัทเทอร์ฟอร์ด นินโบ แล้วก็แบบกลุ่มหมอก โดยที่ดอลตันก็คือเริ่มต้นแรกๆเลย ก็คือจะมีลักษณะเป็นแค่ทรงกลมตัน ต่อมาของทอมสันก็คือมีลักษณะที่เป็นทรงกลมเหมือนกัน แต่จะมีอนุภาคที่เป็นประจุบวก แล้วก็อนุภาคที่เป็นประจุลบ กระจัดกระจายอยู่ภายในอะตอม โดยสภาวะที่เป็นกลางทางไฟฟ้าโปรตอนจะเท่ากับอิเล็กตรอน ถ้าเป็นของรัทเทอร์ฟอร์ดก็คือ จะบอกว่า ในอะตอมจะมีนิวเคลียสอยู่ตรงกลาง ซึ่งนิวเคลียสจะประกอบด้วยโปรตอนที่มีมวลสูงมากนะคะ และมีขนาดที่เล็ก และมีอิเล็กตรอนวิ่งล้อมรอบกัน วิ่งล้อมรอบนิวเคลียสในอะตอมนั่นเอง ต่อมาของนินโบ นินโบก็คือจะมีนิวเคลียสเหมือนกัน นิวเคลียสในที่นี้ก็คือจะมีที่เป็นโปรตอนที่มีมวลมากๆนะคะ และมีอิเล็กตรอนวิ่งเป็นระดับชั้นพลังงาน ระดับที่ใกล้ก็จะมีพลังงานที่ สูงนะคะ ระดับที่ไกลก็จะมีพลังงานที่ต่ำนะคะ ต่อมาคนสุดท้ายก็คือของ กลุ่มหมอกนะคะ กลุ่มหมอกก็คือ อิเล็กตรอนจะเป็นได้ทั้งอนุภาคและก็พลังงาน เราจะพบอิเล็กตรอนตรงไหนมากสุดก็คือบริเวณไหนที่มีกลุ่มหมอกทึบ จะมีโอกาสที่พบอิเล็กตรอนได้มาก บริเวณไหนกลุ่มหมอกจาง เราก็จะพบอิเล็กตรอนได้น้อย ก็คือของกลุ่มหมอกนี้ก็คือจะมีนิวเคลียสเหมือนกัน แต่อิเล็กตรอนจะกระจัดกระจายอยู่เป็นกลุ่มคล้ายๆกับกลุ่มหมอกของอิเล็กตรอนนั่นเองนะคะ ค่ะ ซึ่งจากที่เราได้เรียนมาก็คือแบบจำลองอะตอมทั้งหมดที่นักวิทยาศาสตร์เสนอขึ้นมาก็คือมีทั้งหมด ห้า แบบด้วยกันนะคะ ค่ะ วันนี้ก็จะจบเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเจอกันในคลิปหน้านะคะ แล้วก็ในเรื่องต่อไปค่ะ